รวมอีโมจิได้ตามใจแถม ChatGPT ก็เข้าใจสไตล์เรามากขึ้นด้วยนะ ใครเป็นสายแชทส่งอีโมจิรัวๆนะคะ หรือว่าชอบใช้ ChatGPT คิดไอเดีย บอกเลยว่าอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ต้องร้องว้าวแน่นอน เพราะทั้งฝั่ง Apple แล้วก็ OpenAI เนี่ย ต่างก็ขนของใหม่มา ปรับให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้น สนุกขึ้น แล้วก็ดูเป็นตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ เริ่มจากฝั่ง Apple ก่อนเลยนะคะ เขาอัปเกรดฟีเจอร์ Genmoji หรือว่า Emoji ที่เราสร้างขึ้นเองจากคำสั่งให้ฉลาดขึ้นแบบเห็นได้ชัด อย่างเมื่อก่อนเราพิมพ์แค่คำว่าเพนกวินกำลังเล่นเซิร์ฟอยู่ แล้วก็ใส่แว่นตากันแดดนะคะ แล้วระบบก็สุ่มให้ แต่ว่ารอบนี้เราสามารถใส่ detail เข้าไปได้เลย เช่น ให้มันเป็นสีนีออน แล้วก็เพิ่มต้นปาล์มเข้าไป มันก็จะได้เป็นแบบ Genmoji ตามนั้นเป๊ะๆนะคะ หรือว่าจะเอาหลายอีโมจิมารวมร่างเป็นร่างเดียวกันก็เล่นได้สนุกมากๆนะคะ และแน่นอนว่าใช้ได้เหมือนสติกเกอร์ในแชท จะลากไปแปะตรงไหนนะคะ ก็ได้ในข้อความเลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่จุใจฝั่ง OpenAI นะคะ ก็มีของเด็ดไม่แพ้กัน โดยเฉพาะใครที่ชอบใช้ ChatGPT ช่วยตอบคำถามหรือว่าเขียนคอนเทนต์ ตอนนี้เขาเพิ่มความสามารถใหม่ที่เรียกว่า Styles หรือว่าการปรับการตอบสนองของ เอ ไอ ให้ตรงกันกับอารมณ์หรือ feel ที่เราอยากได้ ไม่ใช่แค่เลือกแบบจริงจังหรือว่าเป็นมิตรแล้วนะคะ แต่เราสามารถบอกได้เลยว่าขอเขียนแบบเหมือนนิยาย หรือว่าอธิบายแบบเด็กป .สาม เข้าใจ หรือแม้แต่การเล่าแบบภาพวาดสีน้ำมันแบบแนว art art หน่อยอันนี้อย่างเงี้ยก็ยังได้ ทั้ง Genmoji แล้วก็ ChatGPT นะคะ Styles ก็ต่างถูกออกแบบมาให้เข้าใจเรามากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ตอบสนองแบบคำสั่งแบบทื่อๆ แต่ว่ามีการปรับให้เข้ากันกับความรู้สึกอารมณ์ แล้วก็ความสร้างสรรค์ของแต่ละคนได้แบบยืดหยุ่นแบบสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้ Genmoji ใหม่จะมาใน iOS สิบแปด iPadOS สิบแปด แล้วก็ macOS Sequoia ส่วน ChatGPT Styles ก็จะเริ่มปล่อยให้ใช้ผ่าน จี พี ที โฟร์ โอ นะคะ โดยเฉพาะในเวอร์ชัน Pro นะคะ แล้วก็แอป Desktop ค่ะ บอกตรงๆเลยว่าฟีเจอร์พวกนี้นะคะ นอกจากจะเพิ่มความสนุกในการใช้งาน ยังช่วยให้เราสื่อสารได้เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และนั่นนะคะก็คือเสน่ห์ของเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในยุคนี้โดยเฉพาะ